เริ่มต้นสัปดาห์คือวันจันทร์ แต่ถ้าเริ่มต้นเช้าวันดีๆด้วยกัน ต้องกินติ่มซำกระบี่ ของเด็ดอาหารร้อยหัวเช้าๆที่คนกระบี่ยกนิ้วโหวตให้ เมนูง่ายๆ กินคู่กับน้ำชาร้อนๆ มีเมนูหลากหลาย everything ให้เลือกหยิบแบบหนำใจสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะจีบกุ้ง จีบหมู หรือจีบเธอ เอ้ย แต่ก็คงไม่อิ่ม ถ้าไม่ได้มานั่งกินกับเธอหรอกนะ
ชอบกินติ่มซำครับ เพราะรู้สึกว่ากินติ่มซำครั้งแรก ผมรู้สึกอร่อยมากเลยครับ อร่อยจนกินไม่หยุดเลยครับ
กระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ติ่มซำหลากหลาย และก็เป็นไก่เป็นฮาลาลและร้านที่นี่ดูอบอุ่นมาก ดูเป็นกันเอง ดูเป็นเป็นพี่น้องชาวมุสลิมเหมือนกัน รสชาติกินง่ายมาก เหมาะกับการกินตอนเช้า ก่อนเที่ยง เต้าหู้ไข่แล้วก็มีไก่สับโปะด้วยเออไข่เค็มแดง อันนี้ดูแบบว่าอร่อยมากด้วย ยิ่งติ่มซำกระบี่นี่เป็นฮาลาลจริงๆ แล้วคนมุสลิมเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องอาหารเช้าเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะกินข้าวหมกข้าวมันอะไรแต่ว่าขนมจีบพวกนี้ที่เป็นอีกช้อยหนึ่งของอาหารเช้าที่เราได้มีตัวเลือกมากขึ้น ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวกระบี่ก็มาเที่ยวนะคะ เพราะว่าที่นี่ทะเลสวยที่เที่ยวสวยเยอะแยะ และนี่มันลองกินติ่มซำตอนเช้าๆดูนะคะ คุณจะประทับใจที่นี่มากๆเลยค่ะ
อยากจะเชิญชวนครับ ทุกคนที่มากระบี่มาลองกินติ่มซำกันเยอะๆนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนครับผม